สวัสดีครับ ผมบังแอมนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ กับคลิปต่างๆ ที่บังแอมเคยทำวันนี้ บังแอมเริ่มกลับมาทำคลิปวิดีโอ เพื่อให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ พี่ๆ ลูกค้าทุกท่าน เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้เรามาเจอกับ รถกระบะ นิสสันนาวาร่า New นิสสันนาวาร่ากระบะคันแกร่ง กระบะทำเงินอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่ง ลูกค้าให้ความสนใจมาก เป็นกระบะทำเงิน ลงทุนน้อยแข็งแกร่ง maintenance ถูก เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เป็น single cab ทุกอาชีพครับ บังแอมทำให้หมดทุกเงื่อนไข ที่สำคัญ ฟรีเงินดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลย ออกไปใช้วิ่งงานทำงานขนของส่งของค้าขายกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องหรือลูกค้าท่านใดถ้าสนใจ ติดต่อเม้นใต้โพสต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวบังแอมส่งทีมงานไปจัดการให้บริการให้ส่งมอบรถให้ถึงที่นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับ ทีมบังแอม แฮชแท็กนิสสันบางบอนสามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ